ไปดูเร็วย่ามาแล้วอายุ ย่าอยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยวิ่ง ไปดูเร็วไปดูย่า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  อ่ะเปิดประตูแล้วเร็วเร็ว
เฮ้ยไปไหนมาฮะ อายุ อายุไปไหนมา
เฮ้ย
อายุอ้าว
อ้าวโยย่าอยู่โน่น
อายุ อ้าว ไปให้แม่ให้แม่ ให้แม่ให้แม่
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดีๆไปไป
โอ้โหเมื่อกี้วิ่งมาจากหลังบ้านวิ่งอย่างนี้เลยได้ยินเสียงมอไซค์อ๋อให้พ่อเออโอเคโอเค อ่ะช่วยย่าสิช่วยย่าอีกเลย
ยังไออยู่เลย
อันนี้นิดนิด
ยังไออยู่เลย
จะหายจะหายร้อนละ
เราไม่ได้ล็อก มองใหญ่เลยรีบปิดเร็ว มานี่มาไปไป
ไปเลยไปยุ่งไปเลย ไปไปไปกับย่าเลยให้ย่าอุ้มเลย ไป
ทำไมอ่ะ
เอ้ยเข่งเข่งเข่งเออ
เก่ง
นอนนอนนอนโอ้โหมันสบายจริงๆเออนอนอ่ะกิ้งอีกกิ้งรอบหนึ่งเอาคานด้วย เฮ้ยเอ้ยคานด้วยเอา
ไปเลื้อยเลื้อยเลื้อย
เอาเลื้อยเลื้อยเลื้อย อ่ะ
ทำอะไรวะเนี่ย
แหมกายกรรม โชว์ย่าอ่ะไปไปไป เอ้ย เอ้ย โอ้ดีใจโอ้เจอย่าดีใจ
กิ้งใหญ่กิ้งใหญ่
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะฮะ
ไปช่วยย่าเลยไปตาหนูช่วยย่าเลย
ใช้อยู่นู่นไม่มีอะไรทำคงทำแบบนี้เลย
เออสบายอยู่เนี่ยนอนสบายไป
ไปไป
สกปรกสกปรกขึ้นหมาเหมือนนี่
มามาอายุมา
ไปเลยไป ไปหนูขึ้นเลยไปหาย่าไป เอ๊ะ ไปไปไปอ่ะไปไปใบไม้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะ
นี่ฮะ
โอ้โหดูวิ่งแบบพิ้วเลยอ่ะ อือดี ดีใจจริงๆเลยเห็นย่า
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงโอ้โหวิ่งแบบขาปั่นเลยปุ๊บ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 เลย
เออ
อือหือ อ่ะเลยเสร็จแล้วก็ไปเล่นต่ออ่ะป่ะป่ะป่ะ